กายมาเห็นอันนี้นะท่านผู้ชม อันนี้น่าจะแม่นเขาเจ้าสร้างตอนเขาเจ้าเฮ็ดงานท่องเที่ยว เปิดปีท่องเที่ยวเมือง Thakhek ช่วงที่ผ่านมานี่นะ นี่แม่นแล้วเนาะนี่มีป้าย โอ้เฮ็ดป้ายสวยงามเลย บรรยากาศยามค่ำคืน อยู่ที่คิวรถ Thakhek คิวรถเมือง Thakhek แขวงคำม่วน เมื่อก่อนสมัยเดินทางกะ มาขึ้นรถนี่เนาะ มาจอดพักรถอยู่นี่ขี่รถเมล์มาแต่สวรรค์ไปเวียงจันทน์หรือว่าแต่เวียงจันทน์มาสวรรค์ ปัจจุบันนี่โอ้บ่ได้มาดนแล้วเดะนี่ เพราะว่าบ่ได้ขี่รถเมล์ดนแล้ว รถเมล์จะมาจอดอยู่นี่นะ เขาเจ้าขายอาหารการกินอิหยังต่างๆหลายเดะนี่ หนัง กระเป๋าหลายขนาดเนาะ เครื่องจากเวียดนามมาหลายหลายนี่ พามาเลาะเบิ่งจักหน่อยเนาะ บรรยากาศ หม่ำ หม่ำขนมปานเขาเจ้าขายนี่ โอ้ ผู้โดยสารเดินทางมา ไผอะน่ะ จักหั้นวะ คนมาหลายเว้ย รถเมล์ที่จะเดินทางเขาเจ้าก็มาคิวนี่เนาะ Thakhek เชียงขวางก็มี Thakhek เซกอง อัตตปือ Thakhek ยามค่ำคืน
โอเคโอเคขอบคุณมาก
โอ้ ดอกไฟนี่คล้ายๆอยู่เวียงจันทน์เลย
อืมครับเนาะ
Thakhek ยามค่ำคืนเป็นแนวนี้เด้อท่านผู้ชม ดอกไฟ
ครับเนาะ
ดอนกลางทางเนี่ย สวยงาม
ถ่ายอยู่
เบิ่งในวิดีโออาจจะบ่สวยงามเนาะ แต่ว่าตัวจริงนี่งามงาม
เป็นแสน แสนต่อ
แต่ว่าทางจะแคบ <laughs> ทางจะแคบหน่อยหนึ่ง โอ้ รถบ่หลายเนาะ Thakhek เนี่ยบ่คืออยู่เวียงจันทน์นะ กายมาเห็นอันนี้นะท่านผู้ชม อันนี้น่าจะแม่นเขาเจ้าสร้างตอนเขาเจ้าเฮ็ดงานท่องเที่ยว เปิดปีท่องเที่ยวเมือง Thakhek ช่วงที่ผ่านมานี่นะ นี่แม่นแล้วเนาะนี่มีป้าย โอ้เฮ็ดป้ายสวยงามเลย ก็เลยพามาเบิ่งหน่อยหนึ่ง ถนนเส้นนี้ อยากเป็นเหลื่อมๆเนาะอยู่ในกล้องนี่ เออ สวยงาม ตอนนี้เราอยู่ที่ Thakhek เนาะ มาเลาะยามค่ำคืน อากาศร้อนร้อน สองข้างทางเขาเจ้าประดับประดาด้วย เบิ่งคล้ายคล้ายคือดอกจำปาเนาะ เสาไฟเยื้องทาง เยื้องก็บ่เห็นปานใดดอก อาศัยมันสวยงามนะ ทางเทิงน่ะเป็นธาตุศรีโคตรเนาะ แล้วก็มีช้าง แล้วก็ประดับประดาด้วยดอกจำปา นี่ เป็นความภูมิใจของชาวเมือง Thakhek ตอนเปิดงานปีใหม่เราบ่ได้มาเที่ยวเนาะ มาเบิ่งตอนนี้ หั้นเดะ อั่น อยู่ตามต้นไม้เขาเจ้าเอาดอกไฟนี่มาเอ้ ประดับเอ้ใส่ อ่ะ พาเบิ่งสีสันของเมือง Thakhek จักเล็กจักน้อยเนาะ ออกมากินข้าวกับบ่าวภูมิ โอ้ เขาเจ้าตกแต่งไปจนฮอดพู้นเดะนี่ สวยงามอยู่ สวยงามอยู่ อันนี้แม่นห้องการศึกษาเมือง Thakhek ฮะ พาเบิ่งสีสันหน่อยหนึ่งเนาะ มาหาบ่าวภูมิแม่โขงออนทัวร์เนาะ นัดกันมากินข้าวอยู่บริเวณแคมป์ของ อันนี้แม่นจักชื่อร้านว่าสมายวะนี่ โอ้ ฝรั่งมานั่งชิลๆนี่ บรรยากาศดีสมควร แคมป์ของอันนี้ก็สิแม่นร้านนี้เนาะ สิแม่นร้านนี้ สบายดี จองโต๊ะแล้วแม่นบ่ โรงแรมจันดารา โอ้ อยู่นี่ก็มีโรงแรม มาพักนี่ก็ได้เนาะ แต่ว่าเรา อั่น พักอยู่แถวพู้นล่ะเนาะ พอดีเมื่อยแรง ก็เลย พักอยู่แถวนั้นเลย แถวแคมป์ทางใกล้คิวรถเลย ก็โอเคเนาะ สบายดี เต้ออนทัวร์
โอ้สบายดี
สบายดีแม่โขงออนทัวร์
สบายดีโอ้ย
โอ้ เพิ่นสั่งอาหารไว้ท่า บรรยากาศแคมป์ของเลยเนาะ
เราก็กินน้ำนองอยู่นะ
คักเดะ สองคนเนี่ยบ่ไปทัวร์นั่นน่ะ มื้อนี้น่ะ
ยมราช
ยมราชน่ะ
เออ
มาฮอดจักโมง
บอกว่าทุ่มยี่สิบนาที
อ๋อ หว่างบ่โดนนี้
หมดเลย
พักอยู่ไสนี่ อยู่นี่เลยบ่
เออนี่ พักอยู่แถวๆโรงแรมแม่ของ
จันดารา แม่ของ อ๋อ ใกล้ตลาดกลางคืนน่ะ
อ่าโดย
อืม โอเค มากินข้าว
ภูเขาเนาะเมนู
ป๊าเมนูเพิ่นสั่ง
มีเมนูมีเมนูผัดผักแล้วก็เมนูปลาน้ำโขงกำลังสั่งอยู่
โอ้
กำลังเฮ็ดอยู่
สุดยอด สุดยอด
เพิ่นเว้าให้ฟังว่าเมื่อกี้ฮะ ไอ้คนหาปลากำลังไปไหลมองอยู่นะครับปลาเป็นต้มเลยแม่นแล้ว
กำลังไปไล่มองเนาะ เออโอเค
จะปลาขึ้นมาสู่กินนะ
<laughs> โอ้
ครับต้มยำปลาเคิงใส่ผักขะแยง
มาแต่ทะเลหมดได้นี่เนาะ
สูตรของ Thakhek นั่นแหละครับ
มีอันนั้นบ่เฮ็ดก้อยนำบ่
ก่อนกัน
ตลาดกลางคืน Thakhek ตลาดกลางคืน Thakhek หน่อยเนาะโอ้กำลังม่วนกันเลยฮะ คนมาหลินมาเที่ยวหลายได้นี่ Thakhek เขาเจ้าได้นี่เนาะ คนมาหลินมาเที่ยวหลายได้นี่ โอ้ถือว่าเป็นจุด ม่วนของ Thakhek หน่อยเนาะ แบบนี้เลย Thakhek ได้นี่นะ Thakhek ตลาดกลางคืน Thakhek เบิด Thakhek น่าจะมีจุดเดียวเนี่ยบ่ที่ว่าเขาเจ้ามาหลินมาม่วนกลางคืนเนาะแถวนี้ก็จะเป็นโซนขายอาหารขายหยัง เสียงเพลงค่อนข้างดังจักหน่อยเนาะ เซ็นเตอร์พอยต์ Thakhek อันนี้ของแก้มเนาะประเภทของแก้ม สำหรับคน มาหลินมาเที่ยว ขนมอันนี้ แถวนี้ขายเสื้อผ้าขาย ประเภท ข้าวเปียกเฟอเนาะ มีฝรั่งมาเที่ยวน้อยหนึ่ง สองคนเห็นสองคน <laughs> เมืองบ่ใหญ่ปานใดเนาะ แต่ว่าเราไปเลาะตามถนนหนทางก็คือ เงียบไปเลยแหละเก้าโมงสิบโมงนี่ ก็บ่มีหยังเนาะถ้าว่าหัวแลงก็สิมีคนหลายกว่านี้อยู่แถวนี้ เขาเจ้ามากินข้าว บางแล้วคนบางแล้วมาทางนี้ เลาะกลับก่อนเนาะ ม่วนแต่จุดเดียวแหละมีอันโฟกซองอยู่หั้น มีเสพดนตรีสดแล้วก็มีคนมา กิน กินเบียร์เนาะม่วนนำกินเบียร์ Thakhek เด้อ Thakhek เด้อ มีเล่นดนตรีสดอยู่นี่เนาะแล้วก็เป็น คล้ายๆเป็นบูธเบียร์แหละเนาะ เป็นร้านอาหารแหละ Thakhek เด้อนี่เด้อ เซ็นเตอร์พอยต์ Thakhek เนาะ จุด อ่า จุดรวมจุดขายอาหารแล้วก็บูธเบียร์กลางคืนเนาะ บ่อนเล่นแบบ ม่วนซื่นแบบนี้เลย Thakhek นี่ คนมาเล่นหลายแบบนี้เลย